ดูแลช่องปากให้มีสุขภาพดีขึ้น ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์กลิสเทอร์ สาม ขั้นตอนเป็นประจำ มอบสมดุลไมโครไบโอมที่ดีในช่องปาก ซึ่งเป็นแหล่งที่มีมากเป็นอันดับสองของร่างกาย ขั้นตอนที่หนึ่ง แปรงฟัน ยาสีฟันกลิสเทอร์ช่วยให้ฟันขาวขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แปรงสีฟันกลิสเทอร์ช่วยให้ฟันสะอาดขึ้น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนที่สอง ขัดฟัน ไหมขัดฟันกลิสเทอร์ช่วยทำความสะอาดระหว่างซอกฟัน ลดคราบพลัคถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนที่สาม บ้วนปาก น้ำยาบ้วนปากกลิสเทอร์ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย สาม ขั้นตอนจากผลิตภัณฑ์กลิสเทอร์ที่ผสานพลังจากพืชธรรมชาติกับวิทยาศาสตร์ รองรับด้วยผลการทดสอบประสิทธิภาพที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว กลิสเทอร์ ยิ้มสวย สุขภาพดี
Step one, two, three.
Glister Healthy Smile Happier You.